สวัสดีครับ ก็ระบบนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ จัดเก็บประวัติการตรวจผล ATK นะครับ ในโรงเรียนในบริษัท ในองค์กรนะครับต่างๆนะครับ บางทีเราเก็บ ผลตรวจ ATK นะครับ ส่งผ่านไลน์ส่งผ่านทางนู้นทางนี้นะครับ แต่คราวนี้เราก็ อยากจะมาดูย้อนหลังนะครับ ว่าเฮ้ยไอคนนี้เคยตรวจ ATK ไปเมื่อไหร่ เคยตรวจ ATK ไปตอนไหนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่ระบบนี้ก็จะเป็น PHP แล้วก็ MySQL นะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งระบบนะครับ ก็ระบบก็จะเป็นไฟล์นี้ครับ ก็คือไฟล์ ATK นะครับ เป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วก็คลิกขวาแตกไฟล์ออกมาครับ โดยใช้ extract here เลยนะครับ พอเราแตกไฟล์ออกมาเนี่ยจะได้ไฟล์ชื่อว่า atk นะครับ หลังจากนั้นนะให้เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ โดยที่เราจะโหลด ติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ เราสามารถเอาไปลงในเซิร์ฟเวอร์จริงได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น PHP pure นะครับ เข้าที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า XAMPP ครับ XAMPP XAMPP เสร็จแล้วไปที่ดาวน์โหลด XAMPP ถ้าเราโหลดเวอร์ชัน7.4 ครับ จะเป็นจุด27 28 29 11 10 01 อะไรก็แล้วแต่ครับ ขอข้างหน้าให้เป็น 7.4 ก็พอครับ แล้วกดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไม่นานครับ อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของ คนที่โหลดนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ โดยการกด next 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 อย่างเดียวครับ ไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Drive C เลยนะครับ ที่เราติดตั้งไว้ หลังจากที่เรามา Drive C แล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ Drive C เลยครับ แล้วก็ไปที่ XAMPP ครับ ตรงนี้ XAMPP พอเรามาแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ข้างล่างสุดเลยครับ มาที่ XAMPP Control ครับ ถ้าเราลงครั้งแรกเนี่ยมันจะเปิดให้เราเลย แต่ถ้าเราลงครั้งต่อไปเราต้องมาเปิดเองนะครับ ก็กด Start 2 อันบน พอเรากด Start 2 อันบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ htdoc ครับ ตรงนี้ folder htdoc ดับเบิลคลิกเข้ามาได้เลยครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราเปิดไฟล์ที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับ ไฟล์ atk นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็ได้นะ ก็แล้วแต่เรา ให้เราลากวางเลยครับ ลากมาวางไว้ ก็จะได้ไฟล์ atk มาครับแบบนี้ แค่ดับเบิลคลิกข้างในครับ ก็จะมีไฟล์ตัวระบบนะครับ ก็จะมี Database อยู่ตรงนี้ครับ Database อันนี้ก็จะเป็นเพจนะโค้ดที่อยู่ข้างในนะครับ มาที่ include ครับ แล้วก็ที่ connect เพื่อมาดูชื่อ database ที่ connect ฐานข้อมูลนะครับ database ที่ connect ฐานข้อมูลนะครับ ชื่อว่า atk นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรา ก็ตอนที่ตั้งหาข้อมูลก็ต้องตั้งให้ตรงกันด้วยนะครับ ต่อมาครับไปที่ตัวเบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ 127.0.0.1 ครับ ก็จะมาที่ XAMPP Dashboard นะครับ ที่ XAMPP Dashboard ให้เราคลิกไปที่ phpMyAdmin ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราไปที่ Database ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Database ว่า atk ครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วมาที่ Import ครับ โยนไฟล์ Database ลงมาที่ตรงนี้เลยได้เลยนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ Database นะ ก็ตรงที่ doc นะ htdoc แล้วก็ atk นะ มาที่ database แล้วก็โยนไฟล์ลงมาเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า success นะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เข้าระบบนะ เข้าระบบโดยพิมพ์ 127.0.0.1 นะครับ /atk นะครับ ก็ตามชื่อโฟลเดอร์เลย เห็นไหมก็จะขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นหน้าแรกนะ อันนี้ก็เข้าสู่ระบบนะ คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นนะในการติดตั้งนะ ต่อมาก็จะเป็นการใช้งาน